คำเตือน คลิปนี้มีถ้อยคำที่หยาบคายใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีชาว YouTube ทุกคนวันนี้มีเกมเกมหนึ่งที่ผมได้ไปเจอในร้านค้า Steam โดยบังเอิญเลยอยากจะทำรีวิวเกมเชี่ยนี่แม่ง เกมนี้มีชื่อว่า Bear VODKA BALALAIKA เป็นเกมเกี่ยวกับหมีที่ต้องต่อสู้กับทหารนาซีภายในป่า โดยก่อนที่จะเข้าเกมนั้นตัวระบบก็จะถามว่าเราต้องการที่จะเล่นในระบบกราฟิกที่สวยงามขนาดไหน ซึ่งก็จะมีแต่ Fantastic ยาวไปจนถึง Fantastic แต่พอกดเข้าเกมไปดูจริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะเลือกในระบบกราฟิกที่สวยงามขนาดไหน ตัวเกมก็ไม่ได้มีภาพที่แตกต่างอะไรกันเลย ซึ่งมึงจะทำมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน พอเข้าเกมไปครั้งแรก คุณก็จะเจอกับเพลงชาติรัสเซียที่ดังและไพเราะตั้งแต่เข้าเกมเป็นครั้งแรกเลยทีเดียว โดยจะมี 3 option หลักๆ ก็คือปุ่ม play ปุ่มแสดง rank board แล้วก็ปุ่มออก ซึ่งพอกดเข้าไปดูในตัวคะแนนบอร์ดก็แสดงหาอะไรก็ไม่รู้ที่เหมือนจะดูไม่รู้เรื่องเลย เหมือนทำไว้ลวกๆเท่านั้น และแถมในร้านค้า Steam นั้นยังบอกว่ามี sub interface ภาษาไทย ซึ่งพอกดเข้ามาในเกมแม่งก็ไม่มีภาษาไทยเลยแม้แต่ตัวเดียว แถมมันไม่มีให้เปลี่ยนภาษาเลยด้วยซ้ำ ซึ่งพอกด play ไปคุณก็จะได้รับบทเป็นหมีตัวหนึ่งที่มีอาวุธเป็นปืน AK47 พร้อมกับกระสุนที่เต็มตัว ระบบเกมเป็นระบบ gameplay แบบเดินหน้ายิงแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจากการเดินหน้ายิงจนกว่ามึงจะตาย เพราะทหารในเกมนี้แม่ง spawn มาไม่มีวันหมด โดยการฆ่าศัตรูหนึ่งตัวก็จะถูกนับเป็นแต้มไว้ข้างบนตรงกลาง ซึ่งบางครั้งก็ยังไม่ได้ยิง แม่งก็ยิงกันตายเอง โดยตัวทหารนั้นก็จะเดินเข้ามาหาเราเรื่อยๆ บุกการโจมตีอย่างหนัก ซึ่งบางทีทหารก็ชอบทำท่าเหี้ยอะไรแปลกๆก็ไม่รู้กางแขนทำไม มึงคิดว่ามึงเป็นโรสกับแจ็คหรือยังไง และการฮิวเลือดในเกมนี้นั่นก็คือแน่นอนฮะต้องเป็น VODKA ตัวหมีของเราก็จะหยิบ VODKA ออกมาดื่ม เพื่อทำการ regeneration เลือด แถมเกมนี้ยังมีแอนิเมชันที่ทำให้เราผ่อนคลายด้วยการดูหมีดีด เครื่องดนตรีแล้วกัน และด้วยความที่ปืน AK47 เป็นปืนวิเศษที่กระสุน Infinity จึงทำให้คุณได้เพลิดเพลินกับการเดินหน้ายิงแบบเต็มรูปแบบทำให้เกมนี้มีความสนุกเทียบขั้นกับ Doom เลยทีเดียว มาในส่วนทางด้านของเนื้อเรื่องเกมนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เพราะฉะนั้นตัดออกไป มาในส่วนของ gameplay นั้นก็เป็น gameplay ที่ควบคุมค่อนข้างง่าย ระบบ control ง่ายจริงๆ มีแค่ ปุ่มเล็ง ยิง เดิน WASD V เพื่อดื่ม VODKA แล้วก็กด B เพื่อดีดกีตาร์ซึ่งแม่งใส่มาทำเหี้ยอะไรไม่รู้ ระบบดีดกีตาร์เนี่ย ในส่วนทางด้านของ performance นั้นก็คือประสิทธิภาพของเกม เกมนี้นั้นไม่กินสเปคเครื่องเลยแม้แต่นิดเดียว แม้ว่าคุณจะเล่นใน ระบบกราฟิกที่ fantastic ขนาดไหนตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมยังไม่เคยเจอ bug เลยแม้แต่นิดเดียว หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบอะไรที่เป็น Russian สุดๆ หรือชอบ VODKA ชอบอะไรเกี่ยวกับรัสเซียทั้งนั้นเกมนี้ก็เหมาะกับคุณ และเหมาะกับคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต เพราะเกมเหี้ยนี่แม่งเกมคนเหงาสัสๆและยังไม่หมดเพียงเท่านั้น หากคุณเบื่อด่านเดิมๆ ปืนเดิมๆ ตัวละครเดิมๆ คุณยังสามารถที่จะเอาเงินในกระเป๋าของคุณเอาไปซื้อ DLC ที่จะปลดล็อกด่านใหม่ อาวุธปืน แล้วก็ skin ตัวละคร ซึ่งผมขอบอกเลยว่าในราคานี้เอาไปซื้อข้าวแดกคุ้มกว่าครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้